สรุปข่าวสารและกิจกรรมโครงการวิทยาเขตขอนแก่น ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พันธกิจที่หนึ่ง สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่น มอบแผนกงานพัฒนานักศึกษาและเครือข่ายสัมพันธ์ ส่งผู้นำนักศึกษาวิทยาเขตขอนแก่นสองคน ได้แก่นายพนากร ขาวชายโขง และนายชาญชน สายโยธา สาขาวิชาครุศาสตร์อุตสาหกรรมเครื่องกล เข้าร่วมโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ สร้างแกนนำนักศึกษา นวัตกรจิตอาสา เครือข่ายราชมงคลทั้ง เก้า แห่ง ณ หอประชุมพระพิรุณ มทรสุวรรณภูมิ ศูนย์พระนครศรีอยุธยา เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อธิการบดีมทรอีสาน พร้อมด้วยรองอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษ ลงพื้นที่เยี่ยมชมยานยนต์ไฟฟ้าต้นแบบของโครงการการจัดตั้งศูนย์ยานยนต์สมัยใหม่ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม โดยมีผู้ช่วยอธิการบดี และคณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม พร้อมด้วยคณาจารย์ในสาขาวิชา ให้การต้อนรับและบรรยายสรุปข้อมูลความพร้อมในการเตรียมการจัดตั้งศูนย์ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อุปนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน คณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิ ที่ปรึกษามหาวิทยาลัย พร้อมด้วยอธิการบดีและคณะผู้บริหารมทรอีสาน ได้เข้าร่วมประชุมรับฟังแนวทางการพัฒนาการอุดมศึกษาในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับหัวหน้าส่วนราชการพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร ณ ห้องประชุมแก้วกินรีชั้น ห้า อาคารศาลากลางจังหวัดมุกดาหาร สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณบดีคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ มทรอีสานวิทยาเขตขอนแก่น และประธาน ทปบท มทร คณะผู้บริหาร คณาจารย์นักศึกษา เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการสัมมนา และการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ด้านบริหารธุรกิจเก้าราชมงคล ครั้งที่ เก้า ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบออนไลน์สื่ออิเล็กทรอนิกส์ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ มทรอีสานวิทยาเขตขอนแก่น ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ลงพื้นที่วิทยาเขตขอนแก่น เพื่อเข้าศึกษาดูงาน ด้านการจัดการเรียนการสอน สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมเครื่องกล วิศวกรรมโยธา ด้านระบบราง และได้เยี่ยมชม ศูนย์วิจัยระบบราง และรถแทรมไฟฟ้าต้นแบบ ณ อาคารปฏิบัติการซ่อมบำรุงรถไฟเดปโป้ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้ อยหกสิบห้า นายกสภามทรอีสาน อุปนายกสภา คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ อธิการบดีมทรอีสาน และคณะผู้บริหาร คณะกรรมการสภามหาวิทยาลัย เข้าพบรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อหารือร่วมกันเกี่ยวกับ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ ทางการศึกษา และเทคโนโลยีดิจิทัล ณ ห้องประชุมอธิการบดีชั้น หก อาคารสิริคุณากร มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในช่วงบ่ายเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที นายกสภามทรอีสาน เดินทางมายังวิทยาเขตขอนแก่น เพื่อบรรยายการจัดทำยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัย แบบไฮบริด ณ ห้องประชุมไพศาลลีละเมียน อาคาร ห้าสิบ ปี เทคนิคไทยเยอรมันขอนแก่น ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกสภามทรอีสาน อุปนายกสภา คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ อธิการบดี พร้อมด้วยคณะกรรมการสภามทรอีสาน ได้ให้เกียรติรับฟังบรรยายสรุป ผลการดำเนินงานของวิทยาเขตขอนแก่น พร้อมทั้งรับชมนิทรรศการ ผลงานวิจัยเกี่ยวกับการลดภาวะโลกร้อน พลังงานทดแทน การเยี่ยมชมอาคารเดปโป้ โดยมีรองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่น พร้อมคณะผู้บริหารวิทยาเขตขอนแก่น ให้การต้อนรับ โอกาสนี้ได้เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวิทยาเขตขอนแก่น ได้แก่พระพุทธนวราชมงคลนุสรณ์ วิหารพระพรหม ร่วมถ่ายภาพที่ระลึกบริเวณต้นประดู่ทรงปลูกพระราชทาน เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายกสภามทรอีสานพร้อมคณะ ให้เกียรติเยี่ยมชมต้นแบบตัวถังรถไฟฟ้า ที่นักวิจัยมทรอีสาน ดำเนินการร่วมกับบริษัทชอทวีจำกัดมหาชน และได้นำมาจัดแสดงในเทศกาลอีสานสร้างสรรค์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณถนนกลางเมือง หน้าโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกสภามทรอีสาน เป็นประธานการประชุมสภามหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลอีสานครั้งที่สอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมไพศาลลีละเมียน อาคาร ห้าสิบ ปีเทคนิคไทยเยอรมันขอนแก่น โดยมีอุปนายกสภามหาวิทยาลัย พร้อมคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัย อธิการบดีมทรอีสาน ได้ให้เกียรติเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานพิธีมอบรางวัล การแข่งขันช่างเชื่อมระดับนานาชาติ อาร์คคัพ ทเวนตี้ ทเวนตี้วัน ณ ห้องประชุมแก่นเมืองศาลากลางจังหวัดขอนแก่น ให้แก่นักศึกษามทรอีสานวิทยาเขตขอนแก่น สาขาวิชาครุศาสตร์อุตสาหกรรม เชื่อมประกอบ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ที่เข้าร่วมการแข่งขันและได้รับรางวัลชนะเลิศ โดยมีอาจารย์ปริญญวัฒน์ทินบุตร เป็นผู้ควบคุมทีม และประสบผลสำเร็จในการแข่งขันครั้งนี้ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า มทรอีสานวิทยาเขตขอนแก่น จัดฝึกซ้อมย่อยพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ครั้งที่ สามสิบสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ห้องประชุมนวราชมงคลชั้น สาม อาคาร ห้าสิบ ปี เทคนิคไทยเยอรมันขอนแก่นโดยมีรองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่น เป็นประธานในการฝึกซ้อม และได้กล่าวแสดงความชื่นชมยินดี แก่บัณฑิต มหาบัณฑิต พร้อมทั้งมอบนโยบายให้คณะกรรมการฝึกซ้อม ดำเนินการฝึกซ้อม เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดณ ศูนย์การศึกษาหนองระเวียง จังหวัดนครราชสีมา วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกกิจกรรมดำเนินการตามมาตรการการเฝ้าระวังโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด พันธกิจที่สอง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศักดิ์ระวี ระวิกุล นักวิจัยวิทยาเขตขอนแก่น นำผลงานวิจัยเตียงผู้ป่วยอัจฉริยะสำหรับสังคมสูงวัย ร่วมจัดแสดงผลงานนิทรรศการในงานวันนักประดิษฐ์ Thailand Inventor Day สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ สอง ถึง หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์นิทรรศการการประชุมไบเทคบางนา สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์ดอกเตอร์ไพวันเกิดตรวจ นักวิจัยวิทยาเขตขอนแก่น ร่วมบรรยายเรื่องการวิจัยและพัฒนาต้นแบบ รถไมโครซิตี้บัสไฟฟ้า โดยใช้ระบบกักเก็บพลังงาน แบบผสมระหว่างแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน และอัลตราคาปาซิเตอร์ สำหรับระบบขนส่งสาธารณะในเมือง งานวันนักประดิษฐ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยพัฒนานวัตกรรม และบริการวิชาการมทรอีสาน พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศักดิ์ระวีระวิกุล นักวิจัยเดินทางไปยังโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ จังหวัดสงขลา เพื่อส่งมอบนวัตกรรมเตียงพลิกตะแคงระบบไฟฟ้า พร้อมซอฟต์แวร์อัตโนมัติ Smart Bed ป้องกันแผลกดทับ ส่งมอบ หนึ่ง ระบบควบคุมกลาง ผ่านแอปพลิเคชัน และ ห้า เตียงแบบควบคุมอัตโนมัติ ให้แก่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ ช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ ที่ปฏิบัติงานช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ ให้การสัมภาษณ์เครือข่ายสื่อมวลชน เรื่องโครงการวิจัยและพัฒนาต้นแบบ ระบบรถไฟฟ้ารางเบา โดยใช้ชิ้นส่วนภายในประเทศ เพื่อต่อยอดไปสู่การผลิตภาคอุตสาหกรรม รถไฟฟ้ารางเบา แอล อาร์ ที ต้นแบบ ที่นักวิจัยมทรอีสาน ได้ดำเนินงานร่วมกับบริษัทชอทวีจำกัดมหาชน และนำมาจัดแสดงในงานเทศกาลอีสานสร้างสรรค์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พันธกิจที่ สาม สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายยอดเมืองสิริประธาน ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หก ขอนแก่น พร้อมคณะให้เกียรติเยี่ยมชมและเป็นกำลังใจให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม เตรียมผู้ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สาขาควบคุมคุณภาพการผลิตด้านมิติระดับหนึ่ง ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ มทรอีสานวิทยาเขตขอนแก่น ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมเป็นประธานส่งมอบอุปกรณ์อบแห้งคุณภาพสูง และระบบการแปรรูปจากไพล ให้แก่มทรอีสานวิทยาเขตขอนแก่น ณ ทุ่งกุลาร้องไห้ และยังมอบอุปกรณ์อบแห้งคุณภาพสูง ให้แก่กลุ่มแปรรูปข้าว ตำบลชัยสอ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น อุปกรณ์และระบบการแปรรูปจากไพล เป็นนวัตกรรมจากโครงการยกระดับการตลาดและผลิตภัณฑ์ การแปรรูปจากไพล ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากโครงการวิจัย การสร้างมูลค่าเพิ่มและยกระดับผลิตภัณฑ์สมุนไพรไพล ด้วยห่วงโซ่คุณค่าอาหาร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อุปกรณ์อบแห้งคุณภาพสูงได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยบริหารและจัดการทุน ด้านการพัฒนาระดับพื้นที่สองโครงการนี้มีอาจารย์ดอกเตอร์เครือวรรณมาลาศรีเป็นหัวหน้าโครงการ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่นพร้อมคณะผู้บริหาร เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ และรับมอบป้ายศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ จากนายยอดเมืองสิริประธาน ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หก ขอนแก่นโดยปัจจุบันศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ มทรอีสานวิทยาเขตขอนแก่น ได้เปิดทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานจำนวน สิบสอง สาขา เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัย พร้อมด้วยคณาจารย์สาขาฟิสิกส์ประยุกต์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ ได้ส่งมอบเครื่อง ยู วี ซี ฆ่าเชื้อโรค ให้แก่ศูนย์รังสีรักษาและเคมีบำบัด กลุ่มงานรังสีวิทยา โรงพยาบาลขอนแก่น สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่น ขอแสดงความยินดีกับวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเลี้ยงงูจงอางบ้านโคกสง่าแผนกสมุนไพร ที่ได้รับอนุญาตให้แสดงเครื่องหมาย มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน น้ำมันหอมระเหย มผช หกร้อยหกสิบแปดทับสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองน้ำมันหอมระเหย ผสมกลิ่นอบเชย โดยความสำเร็จครั้งนี้ คลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น ได้นำโครงการยกระดับผลิตภัณฑ์สมุนไพร วิสาหกิจชุมชน กลุ่มเลี้ยงงูจงอางบ้านโคกสง่า แผนกสมุนไพร สู่มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน ปลายปีที่ผ่านมาได้เปิดโครงการเพื่อสร้างองค์ความรู้ความเข้าใจให้แก่สมาชิก และเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อขอรับมผช.จากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่น ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์ดอกเตอร์วิทยาชำนาญไพร นักวิจัยมทรอีสานวิทยาเขตขอนแก่น ที่ปรึกษาวิสาหกิจชุมชน และเครือข่ายน้าหลานฟาร์ม ด้าน smart farming ได้เป็นผู้ดูแลระบบการให้น้ำแปลงเกษตร ผ่านระบบ Internet of Things ด้วยแท็บเล็ต เพื่อให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี สั่งการระบบ smart farming จากทำเนียบรัฐบาล กรุงเทพมหานคร มายังน้าหลานฟาร์ม แปลงโคกสี พันธกิจด้านอื่นๆ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่น พร้อมด้วยคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษา เข้ารับการตรวจ เอ ที เค โดยทีมตรวจคัดกรองจากโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น และเทศบาลนครขอนแก่น เพื่อเป็นการเฝ้าระวังตามมาตรการป้องกัน โรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่น มอบแผนกงานพัฒนานักศึกษาและเครือข่ายสัมพันธ์ นำทีมสุ่มตรวจคัดกรอง เอ ที เค แก่บุคลากรสังกัด สำนักงานวิทยาเขตขอนแก่น ตามมาตรการการเฝ้าระวังโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า